สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวถังคลุกผสมแบบหมุนนะคะ ตัวนี้จะส่งที่โคราชนะคะ ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดโคราชมากๆนะคะ อันนี้ลูกค้าเอาไปผสมผงนะคะ ด้านล่างก็จะมีล้อสำหรับเคลื่อนย้ายนะคะ ด้านในจะมีใบปะทะนะคะ แล้วก็ด้านบนฝาจะมีตัวล็อกแบบนี้นะคะ จะลองหมุนให้ดูนะคะ สามารถปรับระดับความเร็ว เอ่อ รอบหมุนได้นะคะ ว่าลูกค้าต้องการเท่าไหร่ การทำงานจะก็จะหมุนแบบนี้นะคะ เราจะลองปรับให้มันเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวอันนี้จะนำไปจัดส่งแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้าจากโคราชมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านท่านใดต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวจะนำช่องช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ